วันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างลูก
หึก็โอเคครับ
Google ขอเสนอ InternetAwesomeParents เคล็ดลับสอนลูกยุคดิจิตอล ตอนการตั้งกฎพื้นฐานในการใช้ชีวิตยุคดิจิตอล อุปกรณ์ดิจิตอลได้กลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเราไปแล้ว จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อแม่จะกังวลว่าลูกๆ ใช้เวลาบนออนไลน์มากแค่ไหน นี่คือเคล็ดลับที่อาจช่วยคุณได้ สิ่งแรกที่สำคัญมาก ๆ คือคนในครอบครัวควรมีส่วนในการตัดสินใจร่วมกันเสมอ การชวนลูก ๆ ให้ช่วยกันคิดว่าจะใช้เวลาบนโลกออนไลน์อย่างไรและมากเท่าไหร่ จะให้ความรู้สึกไม่เหมือนการตั้งกฎ แต่เป็นการวางแผนกิจกรรมมากกว่า จากนั้นคอยแนะนำให้ลูกมีพฤติกรรมออนไลน์ที่ดี ซึ่งคุณสามารถดูกิจกรรมออนไลน์ของลูกๆ ผ่านแอป Family Link ได้ นอกจากนี้แอปยังมีฟีเจอร์ติดตามตำแหน่งและจัดการแอป ที่จะช่วยให้ครอบครัวของคุณมีพฤติกรรมด้านดิจิทัลที่ดีและเหมาะสม และยังปรับแต่งให้เหมาะกับครอบครัวคุณได้เต็มที่ สุดท้ายนี้หมั่นคอยสังเกตระยะเวลาที่ลูกใช้อยู่หน้าจอ
แม่รู้นะว่าเกมมันสนุก แต่เรามาคุยกันหน่อยดีไหมว่าลูกควรเล่นเกมตอนไหนและเล่นนานเท่าไหร่
คุณอาจจำกัดเวลา ตั้งเวลาเข้านอน หรือแม้แต่ล็อกอุปกรณ์ของพวกเขาจากระยะไกล เมื่อจำเป็นจริง ๆ ก็ได้ แต่อย่าลืมว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กๆ ด้วยการปฏิบัติตามกฎเดียวกัน
พ่อ นี่เวลาครอบครัวนะ
อ่ะ จริงด้วย <laughs>
ลองเข้าไปดูวิดีโอทั้งหกคลิปในลิสต์ InternetAwesomeParents เคล็ดลับสอนลูกยุคดิจิทัลได้เลย